การเจ้าค่ะ
นมัส
เจริญพรญาติโยม อาตมาภาพพระครูสังฆลักษณ์ไตรภพรัตนโชโต เจ้าวาดวัดสะบานสนวน ตำบลสำโรงตาเจน อำเภอขุขันธ์ จังหวัดศรีสะเกษ ด้วยทางวัดจะมีงานฉลองอุโบสถผูกพัทธสีมา ปิดทองฝังลูกนิมิต ถือโอกาสเป็นมงคลนี้เจริญพรญาติโยมร่วมทำบุญตามกำลังศรัทธา ในงานนั้นจะมีพิธีอันศักดิ์สิทธิ์ก็คือวันที่หก มีการบวงสรวงในช่วงเช้า ส่วนตอนเย็นนั้นมีการบวชชีพราหมณ์สมโภชวัตถุมงคลรุ่นแรกของทางวัด แล้วก็งานที่เป็นมงคลก็คือวันที่เก้า มีพิธีสำคัญก็คือ ตัดหวายลูกนิมิต ซึ่งขณะนี้ทางวัดได้เปิดโอกาสให้ญาติโยมได้ร่วมจองเป็นเจ้าภาพ ในเจ้าภาพลูกนิมิตนั้นจะมีชื่อเจ้าภาพนั้นสลักไว้อยู่ใน มีดตัดหวายด้วย แล้วก็ทางวัดสะบานสนวนตำบลสำโรงตะเจนยังมี สถานที่ที่เป็นที่ เคารพกราบไหว้บูชา ก็จะมี ด้านหลังอาตมาก็จะเป็นหลวงพ่อเพิ่มทรัพย์ หรือว่าหลวงพ่อโตเพิ่มทรัพย์
อืม
แล้วก็ในบริเวณวัดก็จะมี หลวงปู่สวง ท้าวเวสสุวรรณ แล้วก็ปู่พญานาคองค์ใหญ่ที่ ญาติโยมจะได้มีโอกาสมาทำบุญแล้วก็ได้กราบไหว้ขอพรด้วย นั้นก็อาตมาภาพนะก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าญาติโยมจะได้มีโอกาส ร่วมทำบุญสร้างบารมี เสริมสิริมงคลให้กับตนเอง เนื่องด้วยเราเป็นชาวพุทธ การทำบุญทำทานนั้นเป็นสิ่งที่ สำคัญ และขอถือโอกาสนี้อำนวยพรให้ญาติโยมที่ ทราบข่าวรู้ข่าว แล้วก็ที่จะมาร่วมทำบุญที่วัดให้มีความสุขให้มีความเจริญมีอายุมีวันะ สุขะพละคิดสิ่งใดขอให้สมหวังสมความปรารถนาโดยทุกประการขอเจริญพร
ครับงานวันที่เท่าไหร่ถึงวันที่เท่าไหร่อาจารย์ครับ
วันที่หก ถึงวันที่เก้ามีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ที่จะถึงนี้
ครับถ้าญาติโยมอยากจะ ทราบเรื่องงานให้โทรติดต่อพระอาจารย์อาจารย์โทรเบอร์โทรหน่อยได้ไหมครับ
สามารถโทรติดต่อกับอาตมาภาพได้ที่เบอร์โทร
ครับ
ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สี่ ศูนย์ สอง สอง สี่ ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ พระครูสังฆลักษณ์ไตรภพรัตนโชโตนะเจ้าอาวาสวัดสะบานสนวน
นาคที่นี่นะเกือบครบครบ
ทุกคนทุกตระกูล
ตระกูลเลยนะ ครับอาจารย์เล่าความเป็นไปเป็นมาหนะครับผม
ก็ ปู่พญานาค ของวัดสะบานสนวน ก็เกิดขึ้นจาก ความฝันของญาติโยมหลายๆคน ที่ฝันเห็นปู่พญานาค บางคนก็ฝันว่าลอยน้ำ ลอยน้ำอยู่นี่แหละตรงตรงหลังปู่พญานาค บางคนก็ฝันว่าพญานาค ชูคอ อยู่ริมถนนแล้วก็หันหน้ามาทางที่วัด ก็เลยทางวัดก็เลยเห็นญาติโยมฝันได้หลายคนก็เลย ได้ เขาเรียกว่าความเชื่อของคนไทยก็คือจุดธูป จุดธูปแล้วก็ขออนุญาตสร้าง นะก็ ก็ได้สร้างพอสร้างเสร็จแล้วก็ เอ่อเขาว่าสีของปู่อันนี้โยมเล่าสู่กันฟังนะว่าฝันว่าแกเป็นสีขาวทอง นะสีขาวทองก็เลย คิดว่าน่าจะเป็นลักษณะแบบนี้ละก็เลยได้ทำขึ้นมา ทีนี้พอทำขึ้นมาปั๊บก็ ใช้เวลายี่สิบสองวัน น่าจะราวยี่สิบสองวันเนาะปู่องค์ใหญ่นั้นเสร็จ พอเสร็จแล้วก็เลย อยากจะทราบชื่อของปู่ พญานาคก็เลย ก็ก็จุดธูป น่าจะร้อยแปดดอกมั้งถ้าจำไม่ผิดถามว่าปู่ชื่ออะไร ท่านก็เลยได้บอกปู่พญานาค องค์นี้นะท่านชื่อว่าพญาศรีขันตนาคราช
สี
อืม
นะศรีขันตนาคราชศรีก็คือศรีสะเกษนะขันก็คือเมืองขุขันธ์
ขันตะ คุขันอ๋อ
อืม
ในนามลักษณะมันบอกมาแบบนี้นะว่าชื่อพระยาศรีขันตนาคราช
ค่ะ
นะก็คือศรีสะเกษขุขันธ์ แต่ว่า ตามจริงแล้วท่านก็ปกครองนะในเขตแดนอีสานใต้ นะเป็นพญานาคกษัตริย์องค์ที่เก้า นะในบรรดาเก้านาคา นะพญาศรีขันตนาคราชนี้เป็นองค์ที่เก้ากษัตริย์องค์ที่เก้า ดูแลศรีสะเกษบ้างสุรินทร์บ้างอุบลบ้างแล้วก็ในเขตละแวก เสียมเรียบ อย่างนี้เป็นต้น ก็ การขอการบูชาปู่ อาตมาอยากจะแนะนำญาติโยมก็คือ เน้นให้ไปที่เรื่องการทำงาน สุขภาพ ขอไปสอบหรือกำลังจะ ขอเสนอขั้นตำแหน่งอะไรประมาณนี้จุดธูปขออะไรอันนี้ก็เห็นว่าสำเร็จมาหลายคน
อืม
นะแต่เรื่อง โชคลาภอะไรต่างๆก็แล้วแต่บุญก็แล้วกันนะ
ค่ะ
แล้วแต่บุญ ทีนี้ปู่ พญานาคองค์นี้ท่านจะ มีความศักดิ์สิทธิ์ในตัวของท่านนะก็คือว่า เอ่อเรื่อง สุขภาพเห็นหลายคนว่าขอแล้วก็ประสบผลสำเร็จก็ไม่สบายป่วย นี่ก็มาบนมาอะไรต่างๆก็เห็นเห็นว่าได้ ถ้าหากจะให้อาตมาภาพแนะนำนะก็คือว่า ป่วยไม่สบายนี่รักษา ทางวิทยาศาสตร์ ตามโรงพยาบาลไม่หายก็ลองมาบนบานดู เผื่อจะสำเร็จ สุขภาพเป็นสิ่งสำคัญอาตมาก็แนะนำเรื่องปู่พญานาคเล็กน้อยไว้แต่เพียงเท่านี้แหละขอเจริญพรนะ
ครับแล้ว
ค่ะ
พระอาจารย์มาเวียนไหว้กราบได้ตลอดเหมือนกัน
เออเปิดทั้งวี่ทั้งวัน
เปิดทั้งวี่ทั้งวัน
<laughs> เปิดทั้งวี่ทั้งวันกลางวันกลางคืนก็เปิดให้ญาติโยมก็มีมาเรื่อยๆญาติโยมบางทีก็เป็นลูกหลานปู่พญานาค พากันมากราบมาขอพรตามความเชื่อของคนไทยก็หลายคนก็สำเร็จ หลายคนก็สำเร็จ บางทีการขอจริงๆก็คือจุดธูปจุดอะไรต่างๆปั๊บขอเสร็จแล้วก็ควรที่จะทำสมาธิสักหนึ่งนาที อันนี้ก็วิธีการขอแล้วได้ได้ผลนะ
ครับสถานที่พระอาจารย์บอกสถานที่ครั้งหนึ่งครับวัด
สถานที่ ปู่พญาศรีคันตนาคราชนะ ตั้งอยู่ที่วัดสาบานสนวนตำบลสำโรงตาเจนอำเภอคูขัน จังหวัดศรีสะเกษ นะก็ห่างจากตัวจังหวัดสามสิบสามกิโล ห่างจากตัวอำเภอคูขันสิบเก้ากิโล นะไม่ไกลไม่ไกลเดินทางสะดวกก็ถนนก็ดีด้วย ถ้าจะมาเที่ยวมาชมหรือถ้าเดินทางมาแล้วไม่ถูกก็โทรหาอาตมาได้ที่เบอร์โทร ศูนย์ แปด สอง แปด หก หนึ่ง ศูนย์ สอง สอง สี่ ถ้าจะเรื่องถามถนนหนทางอะไรต่างๆ
ค่ะ
ครับ